안녕하세요
I don't know.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ผมอยู่ เขาเรียกอะไรนะครับประตูทางขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดูนะครับ ว่าปราสาทเขาพนมรุ้งจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยฮะก่อนแล้วตอนนี้ผมซื้อบัตรผ่านเข้าประตูเพื่อที่จะเข้าปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วนะฮะ
Ticket.
คือ ค่าผ่านบัตรเนี่ย คนละ20 บาทนะครับ ในตัวบัตรก็จะมี รายละเอียดในส่วนของตัวปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ บรรยากาศการเดินทางนะครับ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยพอสมควรนะครับ เพราะว่า เราจะสังเกตนะฮะคือขึ้นมา ระวังนิดนึงนะครับเพราะแล้วเนี่ย ถูกนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มมองเห็น ตัวปราสาทแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินอีกสักพักหนึ่งเราก็จะถึงตัวปราสาทนะครับ ในระหว่างที่เราเดินทางมา เราก็จะเจอ คาดว่าสมัยก่อนนี่นะครับ ผมเดินทางใกล้ถึงตัวปราสาทแล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากอากาศร้อนด้วยนะครับ พี่ที่มาด้วยกัน แซงหน้าผมไปแล้ว เดี๋ยวตามอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของรายละเอียดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยว ไปศึกษาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้น ตัวหนังสือไว้ให้อ่านนะครับ ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวตามผมมา
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็น